ทิ้งอะไรได้ทิ้งนะคะสำหรับใครก็ตามค่ะ ที่ตัดสินใจประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ ในวันนี้เป็นวันรีเซ็ตตัวเอง เพราะยังมีหลายๆคนนะคะ ที่ยังมีนิสัยแบบเดิมๆ ซึ่งนิสัยเดิมๆเหล่านี้ไม่นำพาไปสู่ความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนินทาว่าร้ายคนอื่น เมาส์มอยซอยหยวก การที่คุณยังโทษตัวเอง ยังบ่นกับตัวเอง ไม่เคยชมเชียร์ไม่เคยชื่นชมตัวเองนะคะ หรือยังโทษนั่นโทษนี่โทษคนอื่น โทษไปทั่วมั่วไปหมด สิ่งเหล่านี้นะคะ ทิ้งไปให้หมด ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งเปิ้ลเองก็เริ่มมาออกกำลังกาย เริ่มมาดูแลตัวเองกันนะคะ จริงๆเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาดูแลตัวเองมาออกกำลังกาย สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ เริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้นทำเรื่องราวดีๆ ทิ้งเรื่องลบๆไปให้หมด รับแต่เรื่องราวดีๆกันนะคะ